สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Corki mid lane เจอกับโอเลนาที่ mid lane นะฮะโอเลนากับ Corki นะก็เป็นตัวที่สเกลเหมือนกันนะต้องการ item ประมาณ2ชิ้น3ชิ้นถึงจะทำแบกได้ถึงจะเริ่มมี damage แบบแรงๆแล้วนะแล้วก็เรื่องของการยืนเลนเนี่ยโอเลนาก็สามารถสู้ได้นะเพราะว่ามีระยะ skill ที่ค่อนข้างไกลสามารถลัด minion ได้สามารถ trade กับ Corki ได้ Corki W เข้ามาเนี่ยโอเลนาก็สามารถสู้ได้ แต่ว่า meta นี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย Corki ค่อนข้างเก่งนะชิ้นเดียวเนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆแล้ว นะก็ spam skill ไปอะส่วนโอเลน่าเนี่ยยังดูจืดๆอยู่ยังดูแบบยังไม่น่าจะไหวนะ ถ้าเทียบเป็นตัวสเกลยังเป็นตัวสเกลที่มัน ยังไม่ดีอะ Corki ดีกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเอาเป็นตัว late เนี่ย Corki เนี่ยน่าจะยืนหนึ่งฮะเทียบกับสโมเดอร์เทียบกับตัวอื่นๆนะ Corki น่าจะเก่งมากเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เขาเลนมาฮะก็แซวๆโป๊ะๆกันไปฮะ Corki ก็ราน minion นะเป็นตัวที่ราน minion ง่ายอยู่แล้วนะแต่ว่าฝั่งสีแดงฮะวายมา invade red buff ฝั่งสีฟ้านะส่วนอีลิทเนี่ยยังไม่รู้ฮะ ส่วน bot lane นะจิงราคานเจอกับไคสะเร็วฮะก็เป็นตัวที่บวกๆด้วยกันทั้งคู่ราคานก็ชอบชวนทะเลาะฮะเร็วก็ชอบชวนทะเลาะ top lane นะเป็นแจ็คเจอกับคามิวฮะน่าสนใจอะเผลอแป๊บเดียวอะ Corki เข้าไป trade กับโอเลน่าเลือดพอๆกันนะส่วน jungle ก็เป็นอีริสเจอกับวายฮะ ทั้งสองคนนะเอา spell มาเป็น teleport ฮะแล้วดู Corki กด skill W เข้ามากด E ฮะแล้วไล่ auto ใส่ฮะอีริสเดินมาแล้วแต่เหมือนกับว่าวายก็รอซ้อนอยู่เหมือนกันแล้วอีริส1-1กันตรงนี้ฮะ โดนอีริสดักแซวไปฮะ เลนล่างเหมือนจะมีประเด็นกันเลนกลางก็ดูทรงน่าจะใกล้บวกกันแล้วนะ มาในล่างราคา knock up ไปฮะใส่ minion เพื่อทำให้จิงได้ดัน wave เข้าไปฮะส่วนอีลิทมาทางด้านหลังฮะ แล้วดัก cocoon แบบนี้โดนจิงไปเต็มๆแต่ว่า damage น่าจะไม่พอนะฮะต้อง repel หนีก่อนสวยงามฮะ wave เยอะด้วยแล้วก็ไม่มี AD damage ยังไงก็ไม่พออยู่แล้วฮะ มันไม่ได้แบบ burst แบบหมดหลอดอะ วายเห็นว่าอีลิทล่าสุดอยู่ข้างล่างแล้วก็ตัดใจเดินขึ้นที่ top lane นะพี่แจ๊คกด skill Q เข้าไปพร้อมกับ E stun ใส่คามิวว่าคามิวยังมี E อยู่แล้วเตะ true damage ไปแต่ว่าแจ็คเลือดเหลือหนึ่งอ่ะแม่เจ้า ดวงเฮ้ยเดี๋ยวโดนแฟดหรอกน้อง โอ้โห ไอ้มาโคตรจัด พยายามจะเข้าไปเติม damage นะแต่ว่าคือเมื่อกี้เนี่ยยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคามิวมีแฟลชแล้วเขาเอาแน่ เรียบร้อยเลยไทอัมเด้งคามิวรอด จบฮะ จบเจ้าไม่เราหรือ Corki level 6เป็นที่เรียบร้อยมีวายมาทางด้านหลัง Corki ยังมีแฟลชอยู่ skill W cooldown 3วินาทีเดินหาอีลิทอีลิทแปะ cocoon แต่โอเลน่า LS dodge มาได้แล้วอีลิทแฟดมาไว้น่าต้องแฟดหนีก่อนอะ ว้าว เม็ดแดงนะเม็ดแดงนะระวังนะบึ้มเขาให้เรียบร้อย เสีย teleport เสีย wave อะจุดเริ่มต้นความยายนงอะ ไม่ทันได้ระวังตัว ส่วนอีลิน่าขึ้นไป gank ที่ top lane นะพี่แจ็ค เป็นเปรี้ยวอยู่ใช้ได้ เข้าไปต่อยสำหรับวาย Corki หันสวนแล้วแฟดหนีวายยังมีแฟดฮะโอ้โชคดี วายไม่มีแฟดนี่น่าจะขิดนะ มาแล้วเร็วเฮกแฟดมาสันสายจริงจริงกด barrier พยายาม burst ใครสามมาบัง skill ของจริงให้ก่อนเม็ดหนึ่งอะ ดักแบบดีมากเลย เลเวล6เป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับโอเลน่านะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแฟดแล้วเร็วดูเหมือนจะเข้าเลนกลางนะฮะ ปิด map ดูซิเห็นว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตี object ข้างบนนะก็เลยลงมาฝั่งล่างปรากฏว่าเจอเร็วเร็วซานสายอย่างคมโอ้ ละลื่นคอ อิลิทาตัดใจเปิดมังกรเพราะว่า bot lane ได้ดันเข้าไปนะแต่ว่าวายตัดใจที่จะปล่อยหรือเปล่าแล้วมาไล่ Corki ละ เลือดครึ่งหลอดนะฮะแต่ว่าเลเวล6อาจจะใช้ timing นี้ได้อยู่แล้วเข้าไปคุกวงในแต่ว่าเป็นอีลิทที่ได้มังกรไปวายโดน damage ไปเยอะมากๆครับแล้วโอเลน่ารวบไปแต่ว่าอีลิทกดเลเวลพอดีอะจริงต้องแฟดมาเติม damage เพิ่มแต่ว่าอีลิทไม่ตายอะ โอเคฮะ ปิดคลิปได้เลยนะเนี่ย <laughs> มันเป็น timing แบบ2จิต2ใจแต่ว่าเขาไปโดน Corki ซัดมาที่ mid lane แบบเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ย แล้วโอเลน่าตัดใจรวบอีลิทเลเพลพอดีเรียบร้อยเลย แตกฮะ 03 อีสปอร์ตนะสำหรับโอเลน่าเซตห่างกัน30ตัวประมาณ Corki mid lane ใส่แล้วโอเลน่าเข้า wave ไม่ได้อะเข้าไป Corki บินสวนเรียบร้อยเลยเทรดยังไงก็น่าจะยากแล้วตอนนี้ ตอด bot lane เร็วเข้าไปโกด ulti ใส่ราคา knock up ใส่ไคสาสวยงามมากๆไคสาคิเลนซิงเข้ามาแล้วยิงจริงตัวหลุดไปฮะ หายฉายที่นี่ละ แล้วก็อีลิทนะเมื่อวันก่อนผมเล่นไป เจออีลิท rank ไทยนี่แหละเลเวล1เราจะไป invade กันไงแต่ว่าเขาอัพ E มาถามว่าได้ไหม ระบบมาคิดว่าไม่ได้ <laughs> อีลิทนี่ไม่ควรอัพ E มาเลเวล1เลยฮะคือมันเสียเยอะมากๆต่อให้ฆ่าได้ก็จริงแต่ว่ามันเสียหายมากๆมันทำให้อีลิทกลายเป็นตัวช้าไปเลย เพราะว่า skill E มันทำอะไรไม่ได้มันฟาร์มไม่ได้อะ หลีกเลี่ยงการอัพ E นะต่อให้แบบ invade อะมัน ผมว่า skill อื่นน่าจะดีกว่าทำ damage ดีกว่าไม่ต้อง CC หรอก เพราะว่าถ้าอีลิทฆ่าไม่ได้เนี่ยเสียหายแบบเยอะมากๆนึกออกปะแล้ว skill E อ่ะมันจะเอาอะไรไปฆ่ามันจะเอาอะไรไปแบบ last shot อ่ะก็ไม่มี หลีกเลี่ยงครับ E ฮะเลเวล1เปิด object กันต่อเอาเลยนะว่า teleport กลับเข้าเลนมาตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเรื่อง object เพราะว่า mid lane โดนดันแล้วก็แพ้เลนนะส่วน bot lane นะก็เป็นเร็วที่ชวนทะเลาะได้ยอดเยี่ยมนะแต่ว่าราคานี้ก็ยังไม่ตายเลยนะถือว่าแจ๋วเลย knock up ใส่จิงไปราคานกด ulti ตบ8 knock up ใส่จิงวาง trap ใส่เร็วอะเอาคนละตัว เลนล่างเหมือนจะทำการได้กันแต่ว่าสังเกตใน minimap ว่า Corki กับอีลิทกำลังลงมาแล้วโอเลนา ping บอกเลยนะว่า Corki กำลังลงมานะเว้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอไอ้หนู เอาเพจก็ได้หารเพจกัน3คนแล้ว dodge skill ของเร็วมาได้อันนี้ถือว่าแจ๋วอยู่ Corki มี red buff ตีติด slow จิบขาแล้วเจ็บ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 อีลิทมาแล้วติดคอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Corki แล้วเร็วแต่ชายแฝดมากด ulti knock up โดนไป3ตัว โอเค เนื้อลื่นคออะ หัวหน้าเดินตามไม่ได้จริงๆก็ต้องเอาเพจต้องปั๊มตังคืนถ้าเดินไปนี่ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เสีย first turret ที่เลนล่างไปอะตามตำราถ้าเสียป้อมล่างเมื่อไหร่เนี่ยเกมจะไหลแบบรวดเร็วมากๆแล้วใครสาบเปรี้ยวซ่าจัดแฟดเข้าไป Killer Instinct พยายามจะ burst damage ใส่จิงจิงโกดแฟดใครสาเกือบแตกอะ ulti บึ้มไปแต่ว่า dodge มาได้อะเล่นแบบโลภจัดๆอะ โดนจุด ignite ใส่ไปแล้วมี barrier มาช่วยอะพอขี่มาบินมาละ โป๊ะเข้าไป ตันใส่หนึ่งที knock up โป๊ะเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาหน้ามาละ นี่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> รวบโป๊ะ damage แบบกระจอกงอกง่อยมากเลย มีแฟดโอเค คือปกติแล้วเนี่ยมันจะสามารถเอาตัวสเกลมาเล่นกับ Corki ได้อะแต่ว่าตอนนี้เอาตัวสเกลมาก็รู้สึกว่ายังไม่ไหวอะถ้าเทียบแบบ late game อะ ปกติเขาจะเอาอาเซียมาเจอไงแต่ลองเอาอาเซียดิเพราะว่าหนักกว่าโอเลน่าอีก ฝั่งสีฟ้าฮะมายืนด่ากันเพราะว่าอยากได้ป้อมกลางโอเลน่า skill check ไปเจอ Corki บึ้มใส่ข้างหน้าไปพร้อมกับ skill W ของไขสาเกือบแตกอะไขสาคิเลนตีเข้าไปยึด ได้ไหม วาง trap ไม่ค่อยโดนเลยว่าจริง เร็วเข้ามากด ulti ราคาแตก เอายังไงดีฮะ เกมนี้ มองภาพไม่ออกเลยนะว่าจะชนะได้ยังไงฮะคือทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าจะโยนด้วยมีแค่ไคซาแหละที่เล่นแบบแผงๆเล่นแบบกล้าเล่นเล่นแบบ นั่นแหละเขาเกิดไงก็เลยกล้าเล่น แต่ว่าไฟ55เนี่ยยังมองไม่ออกเลยว่าจะชนะได้ไงแล้วเร็วก็เล่นดีเสียเหลือเกินนะดูฮะ แม่เจ้าโวยโอ้โหอิลิทกัด ทำอะไรทำด้วยกันเอาป้อมล่างเอาป้อมล่างด้วยกัน หัวหน้าตัดใจกลับมากันนะ วายยังไปฟาร์มอยู่เลยฮะน่าจะปล่อยจอยละ โอ้ยน่าตัดใจรวบแม่งเลย minion เนี่ยแหละเคลียร์ wave ราคา knock up โดน2ตัวสวยงามจะจัดวายมาเติม damage เพิ่มแล้วจับใครสาได้ก่อนได้ shutdown มาตรงนี้ทีมฝั่งสีฟ้าแยก fight กันนะ damage เลยไม่ค่อยจะเพียงพอแล้วแจ็คเคาะหัว Corki ตัวหลุดไปราคา knock up โดนเร็วไปลิทกดเลฟเพลไปกัด วายอะ อ้าวชนะ fight Baron ไม่เกิดนะน่าเสียดาย Baron เกิดแห่กันไปแล้วได้ Baron นี่ น่าสนใจอยู่นะ ก็เป็นใครสายอีกแล้วอะที่จัดได้แบบเบิ่มเบิ่มลือๆนะ ชอบเล่นอะไรแผงๆอะเมื่อกี้นี้ก็ขี่ลิฟต์เข้าไปโดนจับก่อนเลย มันดีไหมมันก็ คือถ้าเล่นปกติแล้วมันดีกว่าก็เล่นปกติดีกว่าเนอะปะ มันจะมีบางอย่างที่เราต้องกล้าเล่นกล้าโชว์อะแต่ว่าจังหวะแบบนี้มันไม่ต้อง พอเล่นแล้วมันทำให้ เสียมันน่าเบื่อนะเวลาเกมนำๆแล้วแบบเราต้องมาอะไรแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมังกรนะยิงตาย พยายามจะดัน wave แหละแต่ว่า คามิล teleport แต่เรื่องของเลเวลก็ยังเท่ากันอยู่นะสำหรับโอเรนากับ Corki ก็ถือว่าไม่แย่เลยเซตก็ไม่ได้ห่างฮะ แต่ต้องการ item มากกว่า Corki แบบเยอะเลย2ชิ้นนี้ก็ยังไม่ไหวอะตอนนี้ ต่อยแม่งเลย แต่เขาร่วมไม่ดีหลายรอบเลย รอบนี้แหละโอ้ยโดนตัวเดียว ได้อยู่ Corki ฟรีคามิลแฟดหา Corki อะจริงกด ulti เข้าไปบึ้มใส่คามิลแต่คามิลยังไม่ตายนะเลือดเหลือ1อะ แต่ถ้ากล้าเล่นอารมณ์ต้องแบบ Corki อะ หลายจังหวะเขาแบบกล้าเล่นแล้วดีอะ ส่งผลต่อเกมอะ พี่แจ็คเป็นคาร์บอยโดนิลิสแปะโคคูณไปขยุ้มหัวอีกขยุ้มหัว เอาไปสันสายไคสาพยายามจะ burst ไคสา damage ไม่พออะ เปิด Baron ต่ออะค่ะพี่แจ็คเป็นคาร์บอยไปได้นะทีมฝั่งสีแดงนี่ก็ไม่ควรปล่อยนะ เพราะว่ายังมี combo เลยหน้าราคาอยู่ฮะอาจจะได้เล่นแล้วดูเร็วฮะแม่เจ้าโวย เล่นโคตรจะดี โอ้โห รับเรื่องว่าบารอนตายปุ๊บเปิดเลยฮะ ไอแฟดโอเรน่ามา ดีมากเลยวายแจ็ค teleport ตามหลังมาฮะแล้ววายเข้าไปคุกวงในแต่เพื่อนยังไกลอยู่นะ อยากจะปกป้องป้อมนี้ฮะก็เลยต้องตัดสินใจเข้าไปเปิดเลยแต่ว่าเพื่อนอยู่ไกลไปหน่อยแล้วเลยนะรวบโดนเร็วอีกหนึ่งตัวไปฮะใครสาเข้าไปคุกวงในมาแล้วจังหวะนี้โชว์ยับ ติดอยู่นะโอ้โห true damage เล่นดีทุกคนนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า เล่นดีจนต้องยอมจริงๆเกมนี้ ส่วนโอเลน่าเทียบกับ Corki นี่หลายรุ่นอยู่นะหมายถึงว่าตัวละครแชมเปี้ยนนะวิธีเล่นของเขาก็คือถูกแล้วแค่มัน ตายตอน wave เข้าแล้วมันไม่มี teleport ก็เลยเรียบร้อยเลยยาวเลย แล้ว Corki ก็เล่นแบบทำแบกด้วยฮะ ว้าว จับอิลีได้ก่อนจังหวะนี้แจ๋วเลย อ่ะฮะพยายามจะจับคามิวะสีฟ้ากำลังจะมาทางด้านหลังนะวายต่อยใส่คามิวไปคามิว true damage ใส่ราคา skill W หนีแต่ว่าไม่พ้นนะแล้วเร็วมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห GG เป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมนี้ ไม่ได้เล่นแย่เลยคือทีมสีฟ้าก็เล่นดีด้วยคือชนะ fight ตรงเนี้ยแล้วทุกอย่างแม่งคือจบแล้วอะนึกว่าแล้วเขาทำให้มันจบจริงๆอะ ถือว่าแจ๋วเลยนะเป็นไปแบบตามที่เกมมันควรจะเป็นส่วนที่ฝั่งสีแดงก็ ยื้อมาพอสมควรแล้วแต่ว่าไม่ไหวจริงๆตัวละครแล้วก็เลเวล item ต่างๆนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ